โครงการครูดีไม่มีอบายมุข 10 ปีของการรณรงค์
ปัญหาอบายมุข เหล้า เบียร์ บุหรี่ และการพนัน เป็นปัญหาสำคัญของบ้านเมืองที่ส่งผลเสียต่อทรัพยากรมนุษย์ เราจึงต้องร่วมกันในการแก้ไขอย่างจริงจัง มิฉะนั้นประเทศของเราจะสูญเสียทรัพยากรอันมีค่าของประเทศ โดยเฉพาะเยาวชนที่กำลังเติบโต ซึ่งจะเป็นมนุษย์ที่สำคัญในการนำพาประเทศให้เติบโตก้าวหน้าไปในอนาคต ในฐานะที่หน่วยงานการศึกษาและครูคงไม่สามารถเพิกเฉยได้กับการปัญหานี้ กระทรวงศึกษาธิการยินดีที่จะร่วมมือกับสำนักงาน เครือข่ายองค์กรงดเหล้า เครือข่ายครูดีไม่มีอบายมุข และเครือข่ายโรงเรียนฟังพ่อสอน โดยบูรณาการการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ไปเพื่อระบบการศึกษาและการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเราจะร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายในการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีของไทยทั้งประเทศ
ครูถือว่าเป็นปูชนียบุคคลของชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะต้องเป็นต้นแบบ ของชุมชนเนี่ยก็จะต้อง มีความประพฤติที่ดี มีการดำรงชีวิตที่น่านับถือ ในสังคมไทยเนี่ย การ มีเรื่องของบริโภคนิยมสุขนิยมเนี่ย มันอย่างลึกในสังคมไทยมาตลอด แต่ว่า จริยธรรมของคุณครูเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะ จะต้องประพฤติตนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรม จะต้องไม่ข้องแวะเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆ นั่นเป็นคุณสมบัติของครูเบื้องต้น ที่ทุกคนต้องมีทางจริยธรรมนะครับ
เหล้าบุหรี่เบียร์การพนัน ถือว่าเป็นประตูที่จะนำเยาวชนของพวกเรานะครับไปสู่ สิ่งที่ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการทะเลาะวิวาทนะครับปัญหาเรื่องความรุนแรง ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะครับบนท้องถนน หรืออีกปัญหามากมายล้วนแต่เกิดขึ้น จากอบายมุขนำ มาซึ่งความสูญเสีย และก็ความเสียใจแก่พวกเราทุกคนนะครับ ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ พวกเราในฐานะเป็นผู้บริหารการศึกษา และบุคลากรทางการศึกษา พวกเราคงจะไม่ยินยอมหรือไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในสังคมนี้อีกต่อไป
วิชาชีวิตที่สำคัญประการหนึ่งนะ ที่ ลูกศิษย์หรือว่าเด็กๆควรจะมีเนี่ย ก็คือวิชาที่ช่วยทำให้ห่างไกลจากอบายมุข นะเพราะว่า อุปสรรคสำคัญเนี่ยที่ขัดขวางความก้าวหน้าของคนเรา และทำให้ดำเนินชีวิตอย่างผิดทิศผิดทางเนี่ย ก็คืออบายมุขนั่นแหละนะ มันบั่นทอนทั้งสุขภาพกาย มันบั่นทอนสุขภาพจิตและมันสร้างปัญหาความสัมพันธ์กับผู้คนมากมาย เก่งแค่ไหนฉลาดแค่ไหนมีปริญญากี่ใบ ถ้า ติดอบายมุขแล้วเนี่ยนะ มันก็ยากที่จะ นำพาชีวิตให้เจริญก้าวหน้า หรือประสบความสำเร็จ อย่าว่าแต่ความสำเร็จในชีวิตเลยนะแม้ทั้งความสำเร็จในวิชาชีพก็ทำได้ยาก
ผมเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่ง ในชุมชนนั้นๆเนี่ยถ้าพูดถึงชื่อผมจะรู้เลยว่า วีรกรรมมากน้อยแค่ไหน นะครับชีวิตไม่มีค่าครับครอบครัวไม่ให้ความสนใจ ผมทำทุกอย่างผมลองทุกอย่าง เป็นนักเลงหัวไม้ แล้วก็ใช้ชีวิตตอนกลางคืนกับกลุ่มเพื่อน ก็อยู่แบบนี้ครับจนผมไปเจอเด็กน้อยคนหนึ่งเด็กนักเรียนครับเป็นเด็กนักเรียนที่ชีวิตของเขามันเหมือนตัวผมเด็กคนเนี้ย เหมือนผมยืนมองกระจกแล้วเห็นตัวเอง ครับพฤติกรรมทุกอย่างเหมือนกันหมด นะครับ เด็กก็เลยบอกว่าครูครับ ผมดูแล้วว่า ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจะเป็นยังไงแล้วเมื่อไหร่ครูจะเลิกครับ คำถามตัวนี้แหละนะครับ ผมไม่ได้ตอบเด็กนะครับ ผมไม่ได้ตอบแต่พฤติกรรมผมเปลี่ยนไปเลยครับ พฤติกรรมผมเปลี่ยน โดยที่ผมไม่ได้ตอบทุกวันนี้ผมได้รางวัล เพื่อนรอบๆตัวผมหัวเราะครับ แต่สิ่งที่ผมทำคือ ผมพยายามบอกว่า ผมอะตัวผมสมควรได้รางวัลแล้ว เพราะสิ่งที่ผมทำ มันเป็นรูปธรรม นะครับครอบครัวเป็นกำลังใจให้ผม ลูกก็เป็นกำลังใจให้ผม จุดเปลี่ยนในชีวิตเลยก็คือลูกกับภรรยา และเด็กนักเรียนคนนั้น นะครับทำให้ผม เลิก แล้วก็หันหลังให้กับอบายมุข ในวันนี้
จุดที่มีจุดพลิกผันก็คือคุณพ่อของดิฉันล้มป่วยนะคะก็ ท่านก็ฝากไว้ตอนนั้นว่าอยากให้ครองตนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ของการเป็นแม่แบบที่ดีเป็นครูที่ดีแล้วก็ท่านก็ได้เสียชีวิตลงนะคะก็เป็นจุดเปลี่ยนผันของชีวิตดิฉันเลยก็คือไม่ยุ่งเลยรับปากท่านตอนนั้นแล้วก็ไม่เข้าไปยุ่ง
ในการได้รับโล่ครั้งนี้นะคะ มีความภาคภูมิใจนะคะในความที่เป็นครู มีความรู้สึกว่าหัวใจนะคะ พองโต ปกติในความเป็นครูเราภูมิใจอยู่แล้ว พอได้รับโล่ตรงนี้นะคะมีความรู้สึกว่ามันเติมเต็มชีวิตความเป็นครูของเรานะคะ ให้เป็นครูที่สมบูรณ์แบบแล้วเรามีความมั่นใจนะคะที่เราเนี่ย จะได้ทำหน้าที่ของเรา ต่อไปในฐานะที่เป็นครูอย่างสมภาคภูมิ
พอเข้าสู่ตำแหน่งมาปุ๊บช่วงแรกๆค่อนข้างอึดอัดมากอึดอัดจริงๆ ผมก็เลยใช้วิธีการประมาณว่าพยายามที่จะค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิด นะครับ ผมก็พยายามคุยกับคุณครูโอ้โหผมโดนคุณครูผมหัวเราะเขาใส่ครับ หัวเราะว่าโอ้ยผอ.มันทำไม่ได้หรอกเขากินกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นใครจะมาเปลี่ยน อีกความท้าทายแล้วครับแล้วคราวนี้ผมก็พยายามทำให้เห็นว่าผอ.ไม่ดื่ม พยายามทำให้คุณครูเขาเห็นว่าถ้าเราไม่ดื่มเนี่ย มันจะเป็นยังไงเขาก็เริ่มเกิดความคิดแล้ว จริง อะไรประมาณนี้เขาก็ลองพยายามเปลี่ยนตัวเองจนตอนนี้นะครับกล้าพูดว่าแนวโน้มการบริโภคสุราในโรงเรียนของผม ไม่มีครับ ผมกล้าพูดอย่างนั้น
บางครั้งคือการกระทำของเราเนี่ย เมื่อเราทำให้เห็นนะคะ แล้วสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ก็คือการลงมือทำให้เด็กเห็นถึงการกระทำของเรา มันจะส่งผลให้การกระทำของเขาอะค่ะ มันมีความหมายที่เด็กจะไปกระทำได้ แล้วก็เด็กทำได้จริงโดยสิ่งที่เห็นเป็นแบบอย่าง
เด็กคนไหนที่มีปัญหาเราพยายามต่อสู้ช่วยเหลือ หาหนทางช่วยเขา พยายามต่อสู้กับจุดเนี้ยมา เป็นเกือบ20 ปีค่ะ บางคนก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วว่า เราช่วยเขาทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นทั้งครอบครัว มันก็เป็นความภูมิใจของเราเล็กๆ รางวัลน่ะนะคะ มันอยู่ในใจของเรา มันเป็นความภาคภูมิใจที่เราเห็น เด็กดีขึ้น สังคมดีขึ้น การทำงานหน้าที่ของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วมีความสุข และเราแก้ปัญหาให้เขาได้ อันนั้นคือความภาคภูมิใจของครู
ดอกดาวเรืองเติบโตบนพื้นดินทรายผลิดอกสี